สวัสดีจ้า พี่น้อง ข่อยมาจับจักจั่นนี่ นี่จักจั่นนี่ข่อยได้นี่ นี่จักจั่น โอ้ย ข่อยมาเจอเต่าแม่นี่ นี่เต่า เต่าคักๆ นี่เต่า เต่า นี่หมาก็มานี่ เต่าพี่น้องเต่า โอ้ย มาแต่ไสล่ะนี่เต่านี่ นี่เต่าพี่น้อง เต่าคักๆ เต่าอีเหลืออีเหลือหรอ หมากะสิ สะพ่อมันหมามันเห่าน่ะ ข่อยอยู่ในป่าเลยพี่น้องนี่ มืดตื้อๆ นี่ พุ่น นี่เต่า แต่ว่าข่อยสิบ่เอามันไปไสหรอก ให้มันอยู่นี่แหละ ให้มันไต่ไปหาน้ำเอาเอง สงสัยมันสิไต่ไปหาน้ำ นี่ หมาก็สนใจ เอาเข้าไปสู่ นี่เต่าพี่น้องเต่า มึงเอาเลย